เขาจะทำอะไรให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าพี่ไพ่จะบอกอะไรกับเราบ้าง เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ ไม่ตรงก็ปล่อยผ่านไปนะคะ เพราะว่าไม่ได้เจาะจงดวงของใคร อย่าจริงจัง อย่าซีเรียสกันมากเกินไปค่ะ ฟังไว้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นก็พอนะ มาดูพลังงานของคุณค่ะ The Sun นะคะ The Lover The Lover 2 ใบเลยนะ พลังงานของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ พลังงานของราศีเมถุนค่ะ ถ้าจากพลังงานของคุณน่ะ อันที่จริงแล้วนะคะ ดูเหมือนว่าในตอนนี้ คุณยอมรับกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณนะ เพราะว่าพลังงานของคุณน่ะ ตอนนี้คือความคิดเด่นในเรื่องของความรักนะคะ เพราะไพ่ The Lover ขึ้นมาถึง2ใบเลย ตอนนี้นะ อย่างที่บีพูดไปนะคะว่าคุณยอมรับกับสถานการณ์ความรักที่หันข้างให้กัน หันข้างหันหลังนะคะ คุณมีความรู้สึกว่าถ้าหากว่ามันไปกันไม่ได้จริงๆ คุณเองก็พร้อมที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปเหมือนกัน แต่ถ้าหากว่ามันยังสามารถที่จะไปต่อได้ ตัวของคุณเองก็ยังพร้อมที่จะไปต่อกับเขาเหมือนกัน ซึ่งนะคะ การที่คุณคิดแบบนี้น่ะ มันก็มาจากการที่ตัวของคุณเองอะรักตัวเองมากขึ้น The Sun ใบแรกนะคะที่ขึ้นมาเนี่ย คือคุณก็มีเป้าหมายในชีวิตของคุณ ซึ่งเป็นเป้าหมายที่คุณเห็นชัดเจนแล้วค่ะว่ามันคือความสุข มันคือความสบายใจ มันคือความอบอุ่นนะคะ ให้กับคุณแล้วก็เป็นความหวังในอนาคตวันข้างหน้าของคุณด้วย เพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็ต้องบอกว่าคุณนะคะ แคร์ความรักน้อยลงกว่าเดิม หรืออีกนัยหนึ่งคือคุณแคร์คนคนนี้น้อยลงกว่าเดิม เพราะที่ผ่านมาคุณรักเขามากนะคะ ให้โอกาสให้อภัยพยายามปรับนะคะหลายๆอย่างเพื่อเขา พยายามทำให้ทุกๆอย่างมันสามารถที่จะเป็นรอยยิ้มนะคะ เป็นเสียงหัวเราะเป็นกำลังใจ แต่ก็รู้สึกว่ามันยังไม่มีอะไรนะคะ ที่คุณเห็นว่ามันคือความสุขที่แท้จริงเลย นี่คือพลังงานของคุณ แล้วเรามาดูพลังงานของเขานะ Judgment นะคะThe Empress นะ Justice ค่ะ พลังงานของคนเกิดวันศุกร์นะคะ พลังงานของคนเกิดราศีตุลค่ะ ถ้าดูจากพลังงานของเขาแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าตัวของเขาเองอะค่ะ ในบางครั้งเนี่ย เขาแค่ไม่รู้ตัวเองนะ ว่าเขาทำอะไรลงไปนะคะ เขาทำให้คุณผิดหวัง เขาทำให้คุณเสียใจ คือเขาเหมือนไม่รู้ว่าตัวเองผิด แต่ทีนี้นะคะ หลังจากที่เคยห่างกันไป เคยหันให้กันไป ถ้าเรื่องราวมันเกิดขึ้น ถ้าตามไทม์ไลน์ของไพ่น่ะ คือเกิดขึ้นในช่วงของ เดือนมิถุนายนนะคะ หรือว่าเดือน มีนา เดือน3เนาะ เดือนมีนา ประมาณนี้นะคะ มีนากับมิถุนา ถ้าตามไทม์ไลน์ของไพ่นะคะ ก็จะเป็นเดือนประมาณนี้ แล้วก็ต้องบอกว่าหลังจากที่ตัวของเขาเองนะคะ ได้มีการหันหลัง ได้มีการหันข้าง มีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะ เราก็ไม่ได้มีการปรับความเข้าใจกันในณวันนั้นน่ะ เขาเองตื่นรู้นะ พอไพ่ Judgment ใบเนี้ยค่ะ เป็นไพ่ของคนที่ตื่นรู้ เป็นไพ่ของคนที่เข้าใจสัจธรรมของชีวิตมากขึ้น เป็นไพ่ของคนที่ ตอนนี้เหลือแค่การเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบจริงๆจังๆเท่านั้นนะคะ เขาเข้าใจแล้วว่าคุณคือคนที่สำคัญ เขาเข้าใจแล้วว่าคุณคือคนที่ เข้ามาแล้วเป็นความสุขในชีวิตของเขา เพราะพลังงานของเขาในตอนนี้คือมองที่ความถูกต้องนะคะ มองที่ความยุติธรรม มองที่การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้สามารถประคับประคองความสัมพันธ์คู่ไปกับคุณได้ นี่คือพลังงานที่โผล่ออกมาในฝั่งของเขานะ แล้วมันมีสิ่งหนึ่งนะคะ ที่ตัวของเขาเองก็ไม่ได้มั่นใจเหมือนกันว่า มันจะเหมือนอย่างที่เขาคิดไหม นั่นคือการที่เขาไม่รู้ว่าในตอนเนี้ย คุณนะคะยังต้องการเขาไหม เพราะเนื่องจากว่าไพ่ The Empress เห็นไหมคะ มันมีไพ่ของการผลักนะคะ ไพ่ของการที่แบบปฏิเสธ คือก่อนหน้านี้คุณเคยเป็น The Empress ที่ใจดีนะคะ ให้โอกาสให้อภัย ทุกอย่างดูเหมือนคุณคือพร้อมอะค่ะ แต่ตอนนี้นะเขาไม่รู้ว่าเขาจะเข้าใกล้คุณนะคะ ได้เหมือนเดิมเหมือนที่ผ่านมาจริงๆไหม คุณจะ เชื่อใจเขาได้อีกครั้งหนึ่งไหมคุณจะให้โอกาสเขาให้เขาได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งไหม คือเขาไม่รู้เลยว่าตัวของคุณเนี่ยค่ะ จะยังคงให้โอกาสเขาหรือเปล่า นะคะ แต่ถ้าตามหน้าไพ่เนี่ย บีก็บอกได้เลยว่าพลังงานของเขาคือพลังงานของคนที่ตื่นรู้แล้วก็เข้าใจนะ มาตอบคำถามกันนะคะว่า เขานะคะจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเขานะคะจะทำอะไรให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นไหม พอเมื่อกี้เราพูดถึงการเปลี่ยนแปลงตัวเองใช่ไหม แต่บีบอกได้เลยว่าเขากำลังคิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ มาดูซิว่าเขาจะทำอะไรให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นไหมคะ Wheel of Fortune นะคะ The World The Devil นะ Temperance The Fool และ The Sun นะคะใต้สำรับเป็น The Empress ด้านนี้ เมื่อกี้เราได้ในด้านที่เรียกว่าอารมณ์และจิตใจมันไม่ค่อยคงที่ใช่ไหมคะ แต่ในส่วนของคำตอบเนี่ยค่ะ ต้องบอกว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะ ทุกใบเลย ไม่มีไพ่เสียเลยนะทุกคน คือแบบดีทุกใบจริงๆค่ะ เขานะคะจะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นค่ะ แล้วเหมือนตัวของเขาเองก็รอเวลารอโอกาสจากคุณ ถ้าคุณ say yes okay ให้โอกาสเขานะ ในการให้เขาได้พิสูจน์ตัวเอง เขาก็จะพิสูจน์ตัวเองให้คุณได้เห็นค่ะ เพราะว่า Wheel of Fortune ที่ขึ้นมาตรงนี้มันเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าคุณทั้งสองคนมีความเป็นคู่กันมานะคะ มีความเป็นพรหมลิขิตของกันและกัน มีความเป็นเนื้อคู่ของกันและกันอย่างแท้จริง แล้วเรามาเจอไพ่ The World นะ เราก็มาเจอไพ่The Devil เนาะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าความรักในครั้งนี้นะคะ ตัวของเขาเองก็อยากที่จะให้มันได้มีการเริ่มต้น เราก็เดินไปนะคะ จนถึงจุดหมายปลายทางของความสัมพันธ์นี้ ด้วยความสุข ด้วยความสบายใจ ด้วยอิสระที่จะทำให้คุณมีความรู้สึกว่ามันไม่หนักเหมือนเดิม มันไม่ต้องมาพะวงเหมือนเดิมนะคะ ตัวของเขาเองนะคะจะพยายามที่จะทำให้ทุกๆอย่างในความสัมพันธ์เป็นความสบายใจ คือตอนแรกน่ะเราได้ไพ่ The Sun ที่ขึ้นมาในฝั่งของคุณเป็นไพ่แบบนี้ใช่ไหม ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ในส่วนของคำตอบอะค่ะ ก็ได้มาเป็นไพ่ของเด็ก2คนนะคะ ในภาพที่มีความสุขร่วมกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวของเขาเองนะคะ ก็จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ดีขึ้น นั่นคือการที่ทำให้ทุกๆวันนะคะเป็นความสุขแล้วก็เป็นความสบายใจ ที่สำคัญนะคะ ดูเหมือนมีการวางแผนในการเดินทางในอีกประมาณ 3 เดือนข้างหน้านี้นะ หรืออาจจะเป็นในช่วงของเดือนธันวา หรืออาจจะเป็นในช่วงของเดือน มกรานะคะในช่วง 3 เดือนข้างหน้านี้นะคะ ก็จะมีการเดินทางจากเขานะ เพราะบีมองว่าบางคู่บางคนเนี่ยค่ะอยู่ไกลกันนะคะ แล้วก็ ขาดการเติมเต็มซึ่งกันและกันน่ะ เพราะว่าห่างกันมากนะคะ เวลาก็ไม่ค่อยตรงกันด้วย มันเลยทำให้อะไรหลายๆอย่างในความสัมพันธ์นะคะ มันดีขึ้นได้ค่อนข้างยาก เหมือนบางครั้งเนี่ยมันดีได้แป๊บๆใช่ไหมคะ มันก็กลับไปเป็นเหมือนเดิม แต่ในครั้งนี้อย่างที่บีพูดไปในพลังงานของเขาเนะว่าเขา ตื่นรู้ เขาเข้าใจ เขาต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในพลังงานของเขาที่เป็นพลังงานของการอยากเปลี่ยนแปลงน่ะ ทุกๆอย่างตัวของเขาเองก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงได้สำเร็จ แล้วมันจะมีความสม่ำเสมอมากขึ้นกว่าเดิม แม้ว่าที่ผ่านมานะคะ มันอาจจะไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกถึงความสม่ำเสมอ แต่ในครั้งนี้ถ้าคุณให้โอกาสเขา มันจะมีความสม่ำเสมอมากขึ้น เพราะมันเป็นพลังงานที่ออกมานะคะ ในลักษณะที่ดีมากๆ เป็นความสุข เป็นความเติมเต็มนะคะ เป็นความสุขของกันและกันในระยะยาวอะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวของเขาเองก็ตั้งใจนะคะ ที่จะทำให้ทุกๆอย่างมันออกมาเป็นความสุขมากที่สุดในความสัมพันธ์นะ ไพ่ Oracle นะคะ โอเค จะต้องได้มีการ อันนี้ใต้สำรับนะ จะต้องได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ ทำอะไรใหม่ๆให้เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้แน่นอนค่ะ เพราะว่า ดูแล้วเนี่ยก็คือก่อนอันนี้คือห่างกันไปใช่ไหม แล้วตอนนี้คือมีการกลับมาแล้ว มีการกลับมา มีการพูดคุยกันนะคะ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาสถานการณ์ความสัมพันธ์มันจะดูเหมือนกับว่า มองไม่เห็นความมั่นคง มีความไม่เข้าใจกัน มีการงอนกัน มีการโกรธกันนะคะ มีการไม่พอใจอะไรก็ตาม แต่ตอนนี้นะคะ ทุกอย่างมันดูเหมือนกับว่าได้มีการเจรจากัน ได้มีการพูดคุยตกลงนะคะ สัญญาหรืออะไรก็ตามอะค่ะ ที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะคะ ในครั้งล่าสุด ถ้าหากว่าใครอะค่ะ ยังไม่ได้กลับมา บีก็บอกได้เลยว่าคนคนนี้ถ้าคุณรอเขาอยู่เขาจะกลับมาแน่นอน แต่ถ้าตามหน้าไพ่น่ะ บีก็มองว่ากลับมาแล้วนะคะ กลับมาแล้ว แต่คุณเองก็ยังชั่งใจอยู่ คุณก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าควรจะไว้ใจเขาดีไหม หรือว่าควรจะยังไงดีนะคะ แต่ไพ่น่ะก็บอกเลยว่าเขาจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นสำหรับความสัมพันธ์นี้นะ มันจะมีการเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนจากเดิมอะค่ะ ให้เป็นสิ่งที่มันดีกว่านะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เขาจะทำให้ความสัมพันธ์นี้เดินไปข้างหน้าด้วยกันได้อย่างราบรื่นนะคะ มาดูพี่นางฟ้าค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยดูเหมือนกับว่าคุณทั้งสองคนนะคะมีแรงดึงดูดเข้าหากันมากพอสมควรเลยนะ มีความชอบในตัวของกันและกันมากๆเลยค่ะ ถึงแม้ว่าในณเวลานี้นะคะความรักมันจะยังไม่ได้บริบูรณ์เนาะมันจะยังไม่ได้สมหวังนะคะแต่ในเมื่อมันได้มีการเริ่มต้นใหม่แล้วตัวของเขาเองก็ตื่นรู้เข้าใจนะคะตระหนักถึงความสำคัญของความสัมพันธ์นี้แล้วคุณและเขาก็ต้องได้มีการศึกษาดูใจกันค่ะ แล้วความสัมพันธ์นี้น่ะถ้าหากว่าใครเป็นคู่ชีวิตกันไปแล้วนะคะการเป็นคู่ชีวิตของคุณและเขาก็จะได้ดำเนินต่อไปค่ะ หรือถ้าใครยังไม่ได้เป็นคู่ชีวิตกันคุณและเขานะคะในอนาคตก็มีโอกาสที่จะได้เป็นแบบนั้น การกลับมาของคนเก่าๆการวนเวียนของคนเก่าๆนะคะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยมันชัดเจนค่ะว่ากับความสัมพันธ์นี้น่ะ เรื่องราวต่างๆนะคะมันจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะเร็วๆนี้ของไพ่น่ะหมายถึง3เดือนไม่เกิน6เดือนนะ ถ้าตามกำหนดเวลาของไพ่นะจะอยู่ในเกณฑ์3เดือนไม่เกิน6เดือนนะคะ แล้วบีก็มั่นใจได้ว่ามันจะดีขึ้นกว่าเดิมค่ะเพราะตัวของเขาเองเข้าใจอะไรในชีวิตในเรื่องของความรักมากขึ้นหรือจะเรียกว่าเขาโตมากขึ้นก็ได้ในความรักนะคะเพราะก่อนหน้านี้นะก็ดูเหมือนเด็กดื้อใช่ไหมแต่ตอนนี้นะคะเขาคิดอะไรได้มากแล้วเรียนรู้จากความรักในครั้งนี้ได้เยอะแล้วนะ มาดูวันเกิดวันที่นะคะแล้วก็ราศีนะ ราศีสิงห์นะคะหรือคนที่เกิดวันที่5ราศีกุมนะคะหรือคนที่เกิดวันที่11ราศีตุลหรือคนที่เกิดวันที่7ราศีพิจิกนะคะหรือคนที่เกิดวันที่8คนที่เกิดวันที่31ค่ะส่วนตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็มี82 68เลข1เลข18เลข14 26และ44ค่ะ โอเคนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ